เขาถ่ายรูปก่อนเขาถ่ายรูปก่อน
อัดวิดีโอด้วยนะวิดีโอ
มา
จ้า
อันนี้ปุ๋ยยังเข้านี่ปุ๋ยยัง
เขาจะเฮ็ดปุ๋ยยังเนี่ยปุ๋ยยัง
ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมักชีวภาพค่ะมา
จ้า
โอ้
ดูการทำปุ๋ยหมักค่ะ
ปฏิวัติท่านสจร่วมตีแบบว่า
ตีถุงค่ะตีถุง
ที่
เป็นผ้าตีถุงค่ะ
ที่ศูนย์เกษตรนะ
ค่ะ
หนองน้ำเค็มหมู่8อันนี้คือปุ๋ย อินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์
ยายลมมันแข็ง
พอแล้วครับพอแล้วนี่ได้หลาย
เมื่อนี้หลายงานนี่นี่
โอ้ย
ได้ผู้ใหม่ลืมเก่า
เออ
ได้ของไม่ละลืมของเก่าไม่ได้เต็มอยู่บ้านเนี่ย
เฮ็ดหลายๆคนเป็นตะมวนมวนนะคะมันบ่เมื่อยเนาะพวกเขาได้เนี่ย
บอทีมนี่ตั้งอีตั้งดีตัวจ้า ทีมนี่ตั้งเฮ็ดดีนี่เอาดีหลายเนี่ย
เก่งเนาะงดงานนะพวกเราเนี่ยเนาะเก่ง
แค่ป้อต่อเข้าเจ้าเอาเจ้าเอา
อัน เดี๋ยวกินอุ่นๆนะคะเนาะ
มันเป็นการค่ะมัน
สวัสดีค่ะ วันนี้สจ.นฤมลโคตรสาขานะคะ จะพาท่านมาดูต้นไผ่กิมซุง ว่ามันเป็นแบบต้นแบบไหนอายุกี่ปีนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือไผ่กิมซุง7 ปีค่ะ7 ปีสูงมาก แล้วก็ จะเห็นว่าออกหน่อ เข้ามาดูใกล้ๆนะคะว่า หน่อ ใหญ่ขนาดไหน เป็นหน่อไม้ที่มีความหวานนะคะ ดูสิ อันนี้คือหน่อของกิมซุง ใหญ่มากเลย นะคะ คือเราไม่อยากให้มันรกเราก็เอาหน่อไปนะคะ เอาหน่อไปเป็นอาหารเนี่ย เข้ามาดูตรงนี้ค่ะ มีทั้งหน่ออ้วนๆหน่ออีก นะ แตกหน่อดีมากๆ ใช้ลำก็ได้ค่ะ ใช้ต้น ใช้ลำต้น ก็ได้ กินหน่อก็ได้ นะคะ อยากจะให้ พี่น้องประชาชน ปลูก ไว้เป็นอาหารเห็นไหมคะเริ่มแตกหน่อออกมา เริ่มแตกหน่อออกมา อู้ ใหญ่มาก ค่ะ โอเค นี่ค่ะ วันนี้เราก็ พาท่าน มาหาสาระดีๆ จากการปลูกไม้เป็นอาหารนะคะ สวัสดีค่ะ สุพรรณบุรี 50 นะคะ วันนี้เราจะผลิตน้ำอ้อย น้ำอ้อย น้ำอ้อยสด เอ้า เข้ามาดูใกล้ๆค่ะ ว่าความเข้มข้น ความเข้มข้นของ
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยพันธุ์สุพรรณบุรี 50 เป็นเงินทุกอย่างนะคะ เข้ามาตรงนี้ศูนย์การเรียนรู้
อะไร อะไร ว่าจะเอาอ้อยไปปลูกมันสูงเจ้า
อันไหนดีกว่ากัน
หรือว่าข้อยสิซื้อเครื่องเอง
สีเขียวสวยมากนะคะ
อะไร เครื่องรีดมันจักบาท ฮะ เอาไปแต่ลงทุนเนี่ย
อยู่หลังสวน โอหลังกูกลัวก็อยาก
จะได้ขึ้นโดนเลยเด้อ
ดูน้ำนะคะ ดูน้ำของพันธุ์สุพรรณบุรี 50 นะคะ
ขึ้นเสื้อเครื่องมัน
อันนี้จะเขียว
ทุนยังไงของฟรีนะ
เขียว
เอามาตั้งแต่
พัฒนาดีซื้อตามเครื่อง
เอามาให้จักเครื่องได้ไหมยัง
ล้นเลยนะคะ ไหลออกไม่ทัน ล้นเลยค่ะ
ล้นเลยครับ น้ำไหลมาก
น้ำเยอะมาก
โอเค ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้อง